ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยนะคะ
ขอบคุณคุณแม่ยุ้ยครับผม
ค่ะที่เมตตานะคะกล้วยนะคะ20เครือนะคะ
ที่เมตตานะครับ
ค่ะเดี๋ยว จัดป้อนเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อวานก็มาส่งนะคะ ตอนเย็นๆนะคะค่ะกราบขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยนะคะ กล้วย20เครือนะคะค่ะเมื่อวานก็ป้อนไปแล้วนะคะ ชุดหนึ่งนะคะ ค่ะ ขอให้คุณแม่ยุ้ยนะคะ มีแต่สุขภาพแข็งแรงนะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ กิจการของคุณแม่นะคะ ขอให้ธุรกิจนะคะ เจริญรุ่งเรืองนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยนะคะ ก็กำลังจัดป้อนนะคะ เมื่อวานก็ป้อนไปแล้วนะคะ รอบหนึ่งนะคะ ค่ะ กราบขอบพระคุณนะคะ ช่องมินนี่นะคะ ที่เป็นสะพานบุญให้นะคะ ครอบครัวของคุณยายน้ำผึ้ง family นะคะ มี5เชือกนะคะ ก็มีช้างชลา4เชือกนะคะ มีอีกเชือกหนึ่งนะคะ น้องปุ๋ยนะคะ ที่อายุน้อยที่สุดนะคะ4เชือกก็เป็นคุณยายช้างชลานะคะ ก็ขอให้คุณแม่ยุ้ยและครอบครัวนะคะ ธุรกิจกิจการของท่านนะคะ เจริญรุ่งเรืองนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านนะคะ สมหวังดังปรารถนาของท่านนะคะ ขอให้พระครูบาประกรรมนะคะ ปกปักรักษาคุ้มครองครอบครัวของท่านนะคะ ธุรกิจกิจการของท่านขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งกว่านี้ขึ้นไปนะคะ
เดี๋ยวค่อยทีหลัง
คุณยายน้ำผึ้งนะคะอายุ50ปีนะคะ
แล้ว
ครอบครัวของคุณยายน้ำผึ้งมีช้างชลา4เชือกนะคะ คุณยายสายทองนะคะ อายุ60ปีนะคะ วันนี้ได้กินกล้วยแต่เช้านะคะ เมื่อวานมาถึงตอนมืดๆนะคะ ก็ป้อนไปแล้วนะคะ รอบหนึ่งนะคะ กล้วย20เครือนะคะ ของคุณแม่ยุ้ยนะคะ ทางนี้ดิ้นรอนะคะ <laughs> เจ๊พวงนะคะ เห็นกล้วยแล้วนะคะ ไม่ยอมกินหญ้า ยืนรอนะคะ อายุ45ปีนะคะ ตาเขาเสียข้างหนึ่งนะคะ
มาแล้ว เตรียมขาอย่างนี้ครับ
ค่ะ อีก2เชือกนะคะ คุณยายจินตลา ยังรอแป๊บหนึ่งนะคะกำลังเอามาให้นะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยมากๆนะคะ ที่เมตตาครอบครัว5เชือกนะคะ
มาแล้วครับ
ค่ะได้กินแล้วนะคะค่ะ
มาแล้วเป็นไง ขึ้น ไก่ มานี่
ยังอีกเชือกนึงนะคะ น้องปุ๋ยนะคะ น้องปุ๋ยยังรอนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ท่านมากๆนะคะ ที่เมตตาครอบครัว5เชือกนะคะ คุณยายน้ำพึ่ง family นะคะ มีน้องปุ๋ยนะคะ ที่อายุน้อยที่สุดนะคะ 28 ปีนะคะ ค่ะเดี๋ยวนะคะพ่อควานกำลังเอามาให้นะคะ น้องปุ๋ยสวัสดีค่ะสวยๆก่อน ขอบคุณค่ะคุณแม่ยุ้ยก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวยๆก่อน
สวัสดีครับลูก ขอบคุณคุณแม่เยอะเร็ว
ขอบคุณค่ะคุณแม่ยุ้ยนะคะขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยนะคะ
เสียงดังฟังชัด
ที่เมตตาครอบครัว5 เชือกนะคะ
เชี่ยหนี thank you ดังๆครับ1 2 3 1 2 3
กราบขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยนะคะ ที่เมตตานะคะ ครอบครัวยายน้ำพึ่ง family นะคะ
อ๋อเต็มปากตรงนี้ก่อนเอาละมา
ครอบครัว 5เชือกนะคะเป็นช้างชลา4เชือกนะคะ ก็ขอให้ธุรกิจกิจการของท่านนะคะพระครูบาประกรรมนะคะ ปกปักรักษาคุ้มครองครอบครัวของคุณแม่ยุ้ยนะคะ
ขอบคุณคุณแม่เยอะมากๆเลยนะครับ
ค่ะ กราบขอบคุณคุณแม่ยุ้ยนะคะ ขอให้คุณแม่ยุ้ยนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ครอบครัวของคุณแม่นะคะ ก็ขอให้มีแต่ความสุขมากๆนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้คุณแม่ท่านนะคะ และครอบครัวนะคะ สมหวังดังปรารถนาของคุณแม่ยุ้ยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ